รู้จัก Honda Stepwgn ครบ หก โฉมภายในคลิปเดียว โฉมแรกมาในสไตล์เหลี่ยม แต่ข้างในอเนกประสงค์ พร้อมตัวรถสร้างบนพื้นฐาน Honda ซี อาร์ วี Gen แรก และได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก เข้าสู่ Gen สอง แม้ตัวรถจะยังคงเอกลักษณ์เดิม แต่ขุมพลังมาพร้อมกับเครื่อง iVTEC ทั้ง สองจุดศูนย์ และ สองจุดสี่ ลิตร รวมถึงการตกแต่งที่สปอร์ตอย่าง Spada มาที่ Gen สาม ดีไซน์จะโฉบเฉี่ยวตามสไตล์ Honda ในยุคนั้น แต่ภายในยังคงความอเนกประสงค์และความอบอุ่น แต่ทว่าในรุ่นนี้แหละที่ยอดขายนั้นเริ่มเพลี่ยงพล้ำให้กับนิสสันเซเลน่าแล้ว เวลาต่อมา Gen สี่ ก็ออกแบบในดีไซน์เหลี่ยมยิ่งขึ้น พร้อมกับนำอุลตร้าแมนมาเป็นพรีเซนเตอร์ แถมยังเป็น gen เดียวที่ทำตลาดในประเทศไทยเพียงแค่ระยะสั้นๆเท่านั้น ซึ่งรุ่นที่ขายนั้นจะเป็นเวอร์ชั่นแต่งเข้มในชื่อ Spada ทั้งรุ่นก่อนและหลัง Minor Change มาที่ Gen ห้า ดีไซน์ก็จะดูทันสมัยขึ้น พร้อมประตูหลังที่สามารถเปิดได้สองทิศทาง และเป็นจุดเด่นประจำรุ่น อีกทั้งในตัว Minor Change ก็มาพร้อมกับขุมพลังไฮบริดและติดตั้ง Honda Sensing กันทั่วหน้า ตัวล่าสุดมาพร้อมดีไซน์ที่ดูเรียบง่ายยิ่งขึ้น พร้อมกับรุ่นธรรมดาที่มีการตกแต่งในชื่อ Air แล้วคุณล่ะชอบ Stepwgn Gen ไหนก็มาคุยกันได้เลยนะครับ